วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ โปรดให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปยังอาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ในการประทานรางวัลประชาบดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก และผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ประพฤติตนดีเด่น ซึ่งกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดำเนินโครงการเชิดชูเกียรติ ผู้ที่ทำประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก และผู้ที่อยู่ในสภาวะลำบากที่ประพฤติตนดีเด่น เพื่อสร้างเสริมแรงจูงใจ ให้แก่ผู้ที่ดูแลช่วยเหลือ ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบากอีกทั้งส่งเสริมเจตคติเชิงบวกในการอยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออาทร เห็นคุณค่าและศักดิ์ศรีของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยในปีนี้มีบุคคลและองค์กรได้รับรางวัลประชาบดีจำนวน สี่สิบเก้า ราย องค์กรแบ่งเป็น สี่ ประเภท ประกอบด้วย ประเภทบุคคล ผู้ทำคุณประโยชน์ คือบุคคลผู้ที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนในทุกๆด้าน ประเภทองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ คือหน่วยงานที่ประสานเครือข่ายอย่างบูรณาการ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อน ประเภทสื่อสร้างสรรค์ คือองค์กรสื่อมวลชนที่นำเสนอและหาแนวทางช่วยเหลือผู้ทุกข์ และประเภทต้นแบบคนสู้ชีวิต คือบุคคลที่พัฒนาตนเอง จนมีความสามารถด้านอาชีพที่หลากหลาย และอุทิศตนเพื่อส่วนรวม